หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค 44 การเปิดเผยที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ และซิดนีย์ ริกดัน ที่เคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ ปลายเดือนกุมภาพันธ์คริสต์ศักราช 1831 เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่นำเสนอไว้ในนี้ ศาสนจักรจึงกำหนดให้มีการประชุมใหญ่ต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึง ข้อ 1 ถึง 3 เอลเดอร์ต้องร่วมชุมนุมกันในการประชุมใหญ่ ข้อ 4 ถึง 6 พวกเขาต้องวางระเบียบตามกฎของแผ่นดินและดูแลคนยากจน ดูเถิดพระเจ้าตรัสกับเจ้าผู้รับใช้ของเราดังนี้ เราเห็นสมควรว่าเจ้าพึงเรียกเอลเดอร์แห่งศาสนจักรของเรามารวมกัน จากทิศตะวันออกและจากทิศตะวันตก และจากทิศเหนือและจากทิศใต้ โดยจดหมายหรือวิธีอื่น และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ ตราบเท่าที่พวกเขาซื่อสัตย์และใช้ศรัทธาในเรา เราจะเทพระวิญญาณของเราลงมาให้พวกเขาในวันที่พวกเขาร่วมชุมนุมกัน และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ พวกเขาจะออกไปในภูมิภาคต่างๆโดยรอบ และสั่งสอนการกลับใจแก่ผู้คน และหลายคนจะเปลี่ยนใจเลื่อมใส ถึงขนาดที่เจ้าจะได้พลังมาวางระเบียบให้ตนเองตามกฎของมนุษย์ เพื่อศัตรูของเจ้าจะไม่มีพลังเหนือเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รับการปกปักรักษาในสิ่งทั้งปวง เพื่อจะทำให้เจ้าสามารถรักษากฎของเรา เพื่อเครื่องพันธนาการทุกอย่างจะหลุดไป ซึ่งเครื่องพันธนาการนั้นศัตรูหมายมั่นจะใช้ทำลายผู้คนของเรา ดูเถิด เรากล่าวแก่เจ้า ว่าเจ้าต้องไปเยี่ยมคนจนและคนขัดสน และช่วยสงเคราะห์เพื่อคลายความทุกข์ยากของคนเหล่านั้น เพื่อพวกเขาจะได้รับการดูแลจนกว่าสิ่งทั้งปวงจะกระทำไปตามกฎของเราซึ่งเจ้าได้รับ เอเมน